วันนี้นะครับเรามาอยู่ฝั่งกัมพูชานะครับ มารีวิวอาหาร นี่ปลานี่เขาเรียกอะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกขนมปังเลยเหรอ นี่ฮะปังอะไรกันปังไส้ปังเนื้อ
ปังเนื้อ
แต่ไม่มีเนื้อวัวใช่ไหม
ภาษา
ไม่มี
เพราะว่าหนูไม่กินเนื้อวัว
ไส้ชูบ
เขาไม่กินเนื้อกัน
อ๋อ
เนื้อวัวเอ้ยเนื้อหมู
หมู
ฮะเนื้อหมูขามือดะด้วยร้อยแล้วนอน
ป๋าขอภาษาท้องถิ่นของชื่อขนมนี้หน่อย
เอ่อขนมปังไส้
ขนมไม่ภาษาท้องถิ่น
ไส้เนื้อ
ภาษาภาษาภาษา
ปังไส้
บังไซ
บางไทร
ไส้
บังไซ
แล้วร้านนี้อะคะ
มันมันเทศ
โคตรฉ่ำอะข้าวโพด
อันละสองพัน
สองพันคือยี่สิบ
បីបី5000
สามพันห้าสิบ
อ่า เอาสามอัน
สามารถ
โอ้จะไม่เยอะ
ពូ ម៉ាន
ฮะมันเยอะเหรอ
แล้วมีอีกอย่างนะกล้วยทอด
อ่า
ก็ก็ลองได้ไม่ได้คาดหวัง
ขนมกล้วยทอดยาวขนาดนี้
อ่า
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยทอด
ก็ อันนี้ครับ ลูกชิ้นคลาสสิก อันนู้นก็จะเป็นร้านน้ำ
น้ำน้ำ
ตรงนี้จะเป็นวงเวียน วงเวียน วงเวียน เดี๋ยว ผมต้องดูก่อนรถมาหรือเปล่า
ไพลิน
ไพลิน วงเวียนไพลิน
อ่า
อ่ะ รีวิวการกินข้าวโพด
อ๋อ
เป็นไงบ้าง อย่าฮือ ตอบด้วย
โอ้น้ำในรถแม่มาด้วย
อยู่ทางโน้น
อืม
อ่า
ไหนขอดูตังค์หน่อย ขอดูตังค์หน่อย อืม จ่ายไปเท่าไหร่
จ่ายไปหนึ่งร้อยอันนี้สามอันห้าสิบ
จ่ายไปหนึ่งร้อย ได้เงินเยอะกว่าเดิมแล้วนะกินยังไงให้ได้เงินเยอะกว่าเก่าป๋าป๋าขำเลย
อืม อันนี้น้ำที่เขาใส่นี่คือน้ำอะไร
ชื่อนะ
พูดไทยซะแล้ว
พูดไทยสงสัยจะลืมตัว
เขาถามว่าจะจะเพิ่มไหม
เขาถามว่าจะเพิ่มน้ำไหมอ๋อแสดงว่าน้ำอร่อย
เชื่อม
น้ำเชื่อม น้ำมันอร่อยใช่ไหม
มันมีความ
เค็ม
เค็มเค็มนัวนัวเหมือนเหมือนจะมีนมผสมอ๋อลอง
อะไรนะ
จะฉ่ำมากเลย
ครับ
อร่อย
ครับผมซะแล้วอ่ะ
ๆไอ้พลไปไหนอ่ะ
ครับผมซะแล้ว
ฮะพลไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่โทรหาบ่าวพูดแล้วเหรอ
ไม่รู้
เนี่ยนะโอ้โห
อืมเอากินดิอร่อยจริง
อ่า อ่าทางบ้านรอดูรีวิวอยู่ครับอ้าวจัดไปครับ อ่า นี่นะครับ
ของแท้
อร่อยไม่อร่อยเรามาดูกันนะครับ
อร่อยครับหวานมัน
ยังไม่แล้ว
หวานมันข้าวโพดเป็นหวานมัน
ครับ
อันนี้อร่อย
เหรอออกแนวแบบไหน
ฉ่ำมาก ออกแบบหวานมันออกกลิ่นเนยนิด ๆ
กินเนย
มีเนยมีนมเหมือนมีงาไม่ใส่อ๋อ
อืม
กินพันแหละ
อืม
เท่าไหร่
ลองดู ลองดู
นี่ครับเขาใส่มะละกอเลยใช่ไหมป๋า
ใช่อร่อย เดี๋ยวจะลืมข้าวโพด
อ๋อ ป๋าบอกอร่อยเดี๋ยวจะลืมข้าวโพดอ้าวครับ
เท่าไหร่
อ้าว
เดี๋ยวมาด้วยมือครับเนี่ย เอาเลยเดี๋ยวเอาก่อนเลย
มา
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
โอ้ห้าพัน
นี่นะครับ ก็จะมี
ไม่เอา
อ่ะ
ยังไงนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
ไม่กล้าเสี่ยง
มีมะละกอ แล้วก็มี
หลายอย่างอะมี
มี น้ำซอสใช่ไหม
มีเนื้อมีฮะไป
อยู่ไหนวะ
อืมอืม
นู่นอันนู้นนะ
อือหือ
ไม่รู้ไปไหนมันไปนี่แล้วมั้ง
กรอบมากเลย
กรอบ
เคยกิน Subway ไทยไหมล่ะ อืม อันนี้ซับเวย์
อืมแต่แต่ข้าวโพดอร่อยจริงนะ อร่อยแปลก
อันนี้อร่อยกว่า
อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอาใบยาปาปายาปะก๊อกอะส้มตำมาใส่ในขนมปัง
ๆอันนี้อร่อยกว่าอีกอะ อืม
แต่เขาพูดโคตรฉ่ำ
อร่อย อ่า เดี๋ยวทำกินกับก๊อฟมีอะไรมั่ง
มีเผ็ด มันมีความเผ็ด
มีความเผ็ด
แล้วก็มี มันมีส้มเหมือนส้มตำมาใส่ขนมปังอะ
ส้มตำใส่ขนมปัง
อืมกรอบแบบ
กรอบ อืมสำหรับคนที่อยากมาทานร้านชื่ออะไรนะครับป๋า
ไม่รู้ ไม่ไม่มีชื่อร้าน
ป๋าก็ไม่รู้เลยครับอ๋อ
อ๋ออ๋อ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ตลาดตลาดไพลิน
อยู่ตรงตลาดไพลิน
ตอนนี้มียำไหมนะแต่เขายังไม่
อ่า ถ้าใครอยากไป เอ่ออยากมาทานมาได้นะครับ ร้านนี้
มียำด้วย
ฮะ นี่มียำนะครับตอนเย็น นี่สุดไหมล่ะทะเบียน โอเค ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า